ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังวัดคลองโป่งหมู่ที่ 5 ตำบลเมืองการุ้ง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ได้พบกับนายขวัญชัยณรงค์มีอายุ 50 ปี อยู่บ้านหนองปักไซบ้านเลขที่ 302 หมู่ที่ 12 ตำบลการุ้ง อำเภอบ้านไร่ และเหล่าบรรดาญาติพี่น้องพร้อมชาวบ้านต่างมารอรับศพน้องชายที่วัดคลองโป่ง หลังน้องชายได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกยี่ห้อซิโนแวคไม่ถึง 24 ชั่วโมง แล้วมีอาการแพ้ ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลหนองฉางในเวลาต่อมาเกิดเสียชีวิต แล้วส่งศพผ่าชันสูตรที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ ปรากฏผลออกมาว่าเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจแข็งและตีบ สร้างความไม่พอใจให้กับญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก และมีใบนัดเข็ม 2 ในการฉีดวัคซีนในวันที่ 17 กันยายน 2564 เป็นยี่ห้อแอสตราเซเนกาทั้งนี้นายขวัญชัยณรงค์มีได้เปิดเผยว่านายสมบูรณ์ณรงค์มีอายุ 48 ปีเป็นน้องชายของตนได้เกิดเสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนเข็มแรกยี่ห้อซิโนแวคไม่ถึง 24 ชั่วโมงได้เล่าว่าน้องชายของตนเองนั้นมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานจึงเข้ากับกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อช่วงของวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาน้องชายได้ไปฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกที่โรงพยาบาลหนองช้างในเวลา 3 โมงเช้าถึง 4 โมงเช้าและกลับมาบ้านโดยมีอาการคลื่นไส้และท้องเสียต่อมามีอาการเหนื่อยหอบแน่นหน้าอกรุ่งเช้าของวันที่ 21 สิงหาคม 2564 ญาติจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองช้างต่อมาในเวลา 10:20 น.ก็เสียชีวิตลง
อ๋อติดใจแน่นอนครับเพราะว่า
หลังจากนั้นทางญาติพี่น้องได้ติดใจการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนในครั้งนี้
การฉีดวัคซีน แล้ว มันเป็นแบบนี้มันต้องติดใจอยู่แล้วว่า
จึงได้ส่งศพไปผ่าชันสูตรหาสาเหตุที่แน่ชัดที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ผลออกมาว่าน้องชายนั้นเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจแข็งและตีบสร้างความไม่พอใจให้กับญาติพี่น้องเนื่องจากที่ผ่านมาผู้ตายเป็นคนแข็งแกร่งมากเพราะฉีดวัคซีนเพียงเข็มแรกน้องชายก็มาเสียชีวิตลงทั้งนี้ทางญาติก็ยังติดใจการเสียชีวิตของน้องชาย
วัคซีนที่ คนมาฉีด เสี่ยงเนี่ยกรุงเทพอ่ะตอนนี้เขาฉีดแอสตราเซเนกากันหมดแล้ว แล้วต่างจังหวัดเนี่ยมาปักแขนคนต่างจังหวัดโดยที่ แบบแกมบังคับคือไม่มีที่ ผลที่จะไปเถียงกันเลยคือต้อง ปัก ซีโนแวคอย่างเดียวเลยเนี่ย คน 70ก็ปักแขนซีโนแวคมาก่อนเนี่ยบอก 60 ขึ้นไปให้แอสตราเซเนกาตอนนี้70ยังอ๋อติดใจแน่นอนครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนแล้วมันเป็นแบบนี้มันต้องติดใจอยู่แล้วว่าทำไมเอา
และลูกเมียก็ต้องมาเสียเสาหลักในครอบครัวไป
วัคซีนที่ กลุ่มคนมาฉีดกับคนกลุ่ม7โรคเสี่ยงเนี่ยกรุงเทพอ่ะตอนนี้เขาฉีดแอสตราเซเนกากันหมดแล้วแล้วต่างจังหวัดเนี่ยมาปักแขนคนต่างจังหวัดโดยที่แบบแกมบังคับคือไม่มีที่เหตุผลที่จะไปเถียงเขาเลยคือต้องปักซีโนแวคอย่างเดียวเลยเนี่ยคน70ก็ปักแขนซีโนแวคมาก่อนเนี่ยบอก60ขึ้นไปให้แอสตราเซเนกาตอนนี้70ยังต้องใช้ซีโนแวคหมดอ่ะแล้วตอนนี้คนกลัวหมดแล้ว คนไม่กล้าเนี่ยญาติพี่น้องผมเนี่ยพี่ป้าน้าอาเนี่ยที่ลง ทะเบียนไว้ที่จะไปฉีดเนี่ยเขาไม่กล้าตอนนี้ก็คือกลัวกันหมด โซเชียลนี่โพสต์กันบอก ไม่ขอฉีดแล้ว มันกลัวกันหมดอะครับแล้วมันมี เนี่ยน้องชายผมนอนอยู่ข้างหลังเนี่ยก็สาเหตุจากการฉีดวัคซีนเนี่ย เพราะว่าอย่างอื่นไม่ใช่อ่ะครับเพราะ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงอะครับ
ค่ะ
จะให้ผมคิดยังไงนอกจากวัคซีนตัวเดียวครับ
ค่ะ
ไม่เคยเห็นเคสไหนเลยที่ลงความคิดเห็นว่าตายเพราะวัคซีน เห็นแต่โรงพยาบาลลงความคิดเห็นว่าตายเพราะโรคประจำตัวค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยติดใจมากค่ะ ครั้งนี้นะคะ หนูก็เลยอยากฝากถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดหาวัคซีนนะคะ อยากจะให้คุณอาของหนูเนี่ยเป็นเคสสุดท้ายในการสูญเสีย ไม่อยากให้ครอบครัวไหนสูญเสียอีกแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ คุณอาหนูเนี่ยก็เป็นเสาหลักของครอบครัวให้กับลูกภรรยาของเขา อย่างเนี้ยเป็นการสูญเสียจากวัคซีนอ่ะ
ค่ะ
คือจะเอาอะไรมาชดใช้มันก็ไม่ได้ค่ะ คือจะให้ต่อให้1 ล้านหรือเท่าไหร่ มันก็ชดใช้ชีวิตคนไม่ได้ค่ะ